สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมพาทุกท่านนะครับเข้ามาชมแปลงเกษตรโคกหนองนาโมเดลนะครับ ในพื้นที่ 5 ไร่นะครับ แปลงนี้นะครับอยู่ที่อำเภอศรีสำโรงนะครับ จังหวัดสุโขทัยนะครับ สไตล์แปลงนี้นะครับก็จะทำในลักษณะของโคกหนองนา บ้านสวนสไตล์คาเฟ่นะครับ ตามที่เห็นนะครับก็จะมีเกาะกลางน้ำนะครับ แล้วก็ปลูกบ้านอยู่ตรงเกาะนะครับ ได้บรรยากาศของธรรมชาตินะครับ ไปชมบรรยากาศในสวนกันครับ ทีมงานเฉลิมสิริทรัพย์นะครับ รับขุดออกแบบโคกหนองนาโมเดลทั่วประเทศไทยเลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0811495654 นะครับ เรายินดีให้คำปรึกษาสำหรับทุกท่านเลยนะครับ ไปชมบรรยากาศความสวยงามของเกษตรโคกหนองนาบ้านสวนสไตล์คาเฟ่กันครับ รับชมพร้อมๆกันครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ